พลทหารมนตรีศรีจันทร์ซึ่งเป็นทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บอกว่ารู้สึกมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้ทำหน้าที่ปกป้องและรักษาธิปไตยของประเทศชาติในห้วงเวลาที่ผ่านมา หลังจากที่ฝึกทหารใหม่ครบตามหลักสูตรพลทหารมนตรีระบุว่าหลังจากนั้นอีกไม่นานก็ต้องมาประจำการที่หน้าแนวเลยและก็ไม่คิดว่าจะมีการปะทะกันซึ่งตอนมาก็มีความกังวลและตื่นเต้นบ้างแต่โดยรวมก็ถือว่ามีความภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้
เห็นว่าเราผลัดหนึ่งทับหกแปดแล้วฝึกหลักสูตรทหารใหม่เสร็จแล้วมาหน้าแนวเลยยังไงบ้างตรงนี้เล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อก็ ตื่นเต้นนะครับ ไม่คิดว่าจะ มีการได้มีการรบอะไรแบบนี้ เพราะว่า เริ่มแรกเขาบอกว่ามาแค่ตึงกำลังเฉยๆ
อ่า
แต่พอมันมาอย่างนี้มันก็มีการรบ สู้ๆครับ เดี๋ยวมันก็จบแล้วครับอีกไม่นานครับ
ขณะที่สิบเอกพิรพัฒน์เปรมใจกำลังพลแนวหน้าอีกนายหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นรั้วของชาติมาตั้งแต่เด็กๆก็บอกว่าเหมือนฝันที่เป็นจริงที่ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้พอตนจบจากโรงเรียนนายสิบทหารบกมาก็ได้มาทำหน้าที่ในหน่วยของทหารราบเพราะอยากจะเป็นแนวหน้าในการปกป้องประเทศชาติ แม้จะเป็นช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่และยังคงต้องทำหน้าที่แต่สิบเอกพิรพัฒน์ก็ยังหาเวลาส่งข้อความไปสวัสดีปีใหม่กับทางบ้านแม้จะไม่ได้มีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์ก็ตาม
ผมฝันตั้งแต่เป็นเด็กๆครับโดยขั้นต้นเลยคือพ่อผมเป็นทหารครับแต่เป็นทหารในที่นี้คือก็พลทหารครับแต่ตอนนั้นคือภาพจำมันเป็นคือคำว่าทหารคำเดียวครับก็ใฝ่ฝันมาตลอดว่าอยากเป็นทหาร มีมูลนิธิสยามกัมมาจลครับเคยมาทำกิจกรรมกับพวกผม ถามว่าอยากเป็นอะไรผมก็ตอบอยากเป็นทหารอยากเป็นรั้วของชาติครับ search ชื่อผมไปใน Google ก็ มีขึ้นหน้าจอขึ้นข้อความชัดเจนครับ
ภาคภูมิใจยังไงบ้าง
ภาคภูมิใจครับเหมือน mission complete ครับเป็นทหารครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าอีกกี่ครั้งจะได้มาปฏิบัติหน้าที่มายืนอยู่ณจุดจุดนี้ครับเป็นช่วงวันหยุดปีใหม่ก็ไม่เป็นไรครับพวกผมไม่ว่าจะเป็นส่วนของพวกผมเองหรือว่าน้องๆพลทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้าแนวครับ ถือว่าเป็นการดูแล ขอบแผ่นดินไทยครับให้พี่น้องชาวไทยที่ได้อยู่ในประเทศอบอุ่นครับปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับพวกผมดูแลให้ครับ
เช่นเดียวกันกับร้อยตรีสรภักดิ์สุรพีผู้หมวดจบใหม่ที่เพิ่งจะรับราชการมาได้ครบหนึ่งปีพอดีแล้วก็ต้องมาประจำการที่หน้าแนวตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณกลางปีที่ผ่านมาก็บอกว่าตอนนี้กำลังใจของกำลังพลแนวหน้าค่อนข้างดีเพราะดีใจที่ได้ส่งมอบของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทุกคนในระหว่างที่อยู่หน้าแนวตนได้มีการพูดคุยกับกำลังพลโดยเฉพาะพลทหารอยู่เสมอโดยขอให้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เพื่อที่จะได้กลับไปหาครอบครัวเมื่อเหตุการณ์เป็นปกติขณะเดียวกันก็อยากจะฝากถึงคนไทยทุกคนให้มีความรักและความสามัคคีกันเข้าไว้
ขออวยพรให้คนไทยทุกคนรักกันนะครับ สุดท้ายแล้ว ผมหลังจากประสบที่การปฏิบัติงานที่ผ่านมาเนี่ยผมมองว่าความสามัคคีเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ ตอนที่ทหารปฏิบัติภารกิจ ผมเหนื่อยหรือว่าผมท้อเนี่ย ผมก็จะเปิด Facebook เปิด Instagram ดูว่าเนี่ยยังมีคนไทยที่เขาให้กำลังใจเราอยู่นะ ยังมีครอบครัวที่เขาให้กำลังใจเราอยู่นะ ตราบใดที่เรารักกันผมมองว่าไม่มีใครทำอะไรเราได้ครับก็ตอนนี้กำลังใจดีครับเรา กลับไปแบบมีชัยชนะแล้วก็ปลอดภัยทุกคนครับก็ สำหรับผมเนี่ยผมค่อนข้างดีใจที่ได้มอบของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทุกคนครับผมอยากให้ รุ่นลูกรุ่นหลานของผมหลังจากเนี้ย รักษามันไว้ให้ดีครับ อย่าให้คำว่า ผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยมาทำให้อุดมการณ์เราเปลี่ยนแปลง รักกันไว้ประเทศไทยต้อง รักกันให้มากๆครับ
ในห่วงที่สถานการณ์ชายแดนยังคงเป็นปกติไม่ได้มีความตึงเครียดเหมือนกับในช่วงเวลานี้ กำลังพลของกองทัพก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนเป็นปกติอยู่แล้วแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจากสถานการณ์ชายแดนที่เกิดขึ้นในห่วงนี้กำลังพลของกองทัพยิ่งจะต้องเพิ่มความเข้มข้นและเพิ่มความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่ให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีก ปราดอนป้องอ้วนถ่ายภาพณัฐพงษ์เล่ากันภัยทีมข่าวทหารทรบห้ารายงาน